สมมุติว่าเราคิดหมกมุ่นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะคิดอย่างต่อเนื่องจิตก็รับอาจจะปรุงแต่งเป็นอารมณ์โกรธก็ได้เพราะว่าคิดถึงคนคนนั้นนะที่ทำไม่ดีใส่เราต่อเนื่องเสร็จแล้วก็ส่งมาที่กายเพราะว่าจิตรับอารมณ์โกรธไปแล้วจิตก็เลยส่งมาที่กายกายเราจะเปลี่ยนโครงสร้างทางความคิดและการกระทำยิ่งคิดลบจะคิดลบเก่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งคิดบวกก็จะหมกมุ่นกับความคิดบวกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วการกระทำจะเปลี่ยนจะกลายเป็นคนที่อารมณ์ไม่ดีเพิ่มขึ้นอารมณ์รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้มันจะเปลี่ยนไปถึงในระดับยีนยีนเราจะมีศาสตร์อันนึงเขาเรียกว่าศาสตร์เหนือยีนที่บอกว่าเป็น epigenetics หมายความว่ายีนเนี้ยมีอยู่ในตัวนะแต่ไม่ทำงานหรือว่ายีนเนี้ยมันแอบซ่อนอยู่แต่มันไม่เคยเปิดการทำงานวันนี้มันถูกเปิดขึ้นมาให้ทำงานเฉยเลยตอนนั้นนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเราคลุกคลีกับสิ่งไหนศาสตร์เนี้ยเขาจะบอกว่าสิ่งแวดล้อมอาหารการกินคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ยีนตัวนี้เปิดเป็นตัวที่ทำให้ยีนตัวนี้ปิด แต่ถ้าพูดกันในระดับจิตแล้วนะคะถ้าจิตคลุกคลีอยู่กับแต่อารมณ์ลบ มีแต่พลังงานความร้อนกายจะไม่ป่วยได้ยังไงเหมือนโดนเผาตลอดเวลาไหมคะโดนเผาอย่างต่อเนื่องนะคะดรจิลโบตี้เทเลอร์เขาบอกว่าเวลาทุกคนโกรธใครสักคนใช่ไหมคะอ่าฮอร์โมนเครียดคอร์ติซอลหลั่งแล้วเขาบอกว่ากลไกการทำงานของฮอร์โมนเหล่านี้ทำงานไม่เกินเก้าสิบวินาทีคุณสามารถดูมันทำงานได้นะเช่นโดนคุกคามอะดรีนาลีนหลั่งหัวใจเต้นแรงตูมตามตูมตามเขาบอกว่าฮอร์โมนทั้งหลายที่หลั่งออกมาตอนนั้นจะทำงานไม่เกินเก้าสิบวินาทีแล้วร่างกายคุณจะกลับมาเป็นปกติแต่ที่คุณยังโกรธต่อเนื่องหัวใจเต้นแรงต่อเนื่องเนี่ยเพราะคุณหยิบมันขึ้นมาอันเก่ามาเป็นอันปัจจุบันซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆคุณเลยสามารถโกรธได้ทั้งวันเลยให้ใช้ ninety second rules ให้ดูตัวเองก็คือกลับเลยใช่ไหมคะอะไรต่างๆที่มันเคยหมกมุ่นในหัวเนี่ยค่ะมันหายไปตอนนั้นเลยดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราวางจิตกลับบ้านเราจะแน่นขึ้นไม่ออกไปกับสิ่งแวดล้อมภายนอกที่ผ่านเข้ามานี่จึงเป็นเหตุที่เราต้องมาฝึกนะคะ